ครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมวครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนครับอยู่ที่บ้าน ลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับในก็ยามค่ำคืนนะครับช่างแมวก็ จากตอนที่แล้วนะครับที่ทำคลิปจะปลูกผักบุ้งนะครับทำนาผักบุ้ง ตอนนี้ก็มายามค่ำคืนนะจะปลูกกลางคืนนะครับ ตอนเช้าจะได้รดน้ำได้อีกทีนะครับเราหาหญ้าไปคุมอีกที โอเคครับ ตอนนี้ก็แช่น้ำไว้หลายคืนแล้วฮะ 5-6 คืนแล้วมั้งเนี่ย นะครับจนน่าจะ รากน่าจะงอกเยอะแล้วนะครับ รากงอกแล้วก็ใบแตก ที่เอามาจากกทมนะครับ ร้านเจนี่ มานี่ก็เตรียม เอาใส่ถังนะครับ ได้ที่แล้ว คิดว่านะ จะปลูกเป็นหย่อมๆไว้นะครับ แปลงอาจจะยังไม่ใหญ่ก็เอาให้ได้สายพันธุ์ก่อน นะครับ สัก2ถังนี่แหละ อาจจะมีตายบ้างมีอะไรบ้างนะ แต่ก็ขอให้รากเขางอกนะครับ ขอให้ได้รากนะครับ ตอนนี้จะเทน้ำทิ้งไป ใส่ไม้กันวัวครับ แตกใบอ่อนแล้วนะครับสำคัญคือรากครับต้องการราก คือต้องการลงดินแล้วให้รากเขามีที่ยึด กับดินเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันน้ำมันน้อยนะครับ ก็คงจะปลูกตามร่องน้ำที่มันไหลไปเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าน้ำมัน หน้าแล้งเนาะเปิดแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับ อีกอย่างน้ำก็ บาดาลก็ไม่ใช่จะบาดาลใหญ่ไอ้ ซัมเมอร์เล็กๆนะครับ ทั้งรดต้นทุเรียนทั้งปล่อยลงบ่อมันก็จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ก็พยายามให้ได้มากที่สุด สำคัญคือรากผักบุ้งนี่แหละครับ ที่แช่น้ำไว้นี้ให้เขาออกรากนะครับ เราไปปลูกลงดินที่มันมีน้ำแฉะๆ เขาก็จะได้ติดง่ายเลยนะครับ งั้นต้องไปเสี่ยงอีกรากงอกไม่งอกอีก พูดง่ายตอนนี้รากงอกแน่นอน ไปลงตมก็จะปื๊ดๆเลยนะครับ หักบ้างอะไรบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ แล้วช่องทางน้ำก็เททิ้งนะครับ เดี๋ยวยุงมาวางไข่นะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแมวเดินไป ตามทางนี้กันครับ ยามค่ำคืนก็สวนประมาณนี้ ต้องเดินไปที่ หน้าผักบุ้งด้านล่างนะครับ จะมืดหน่อย โอเค เตรียมพร้อม โอเค เดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่แปลงแล้วครับ เปิดน้ำ น้ำจะไหลจากบ่อปลานะครับ เมื่อกี้ก็มีใช้จอบขุดอีกหน่อยนะครับ มันแห้งนะครับ มาดูกัน ที่จะปลูกตามเนี่ยทางน้ำไหลนี่แหละ เมื่อกี้ใช่ไหมก็จอบขุดดิน ให้น้ำมันไหลมา เยอะหน่อยนะครับ ก็ จะดูแล้วน้ำไหล ก็คือจะปลูกตรงไอ้ที่น้ำไหลก่อน ให้ได้พันธุ์ก่อนนะครับ แล้วนั้นก็ขยายเนี่ย แมวขุดลงลึกอยู่นะครับ ลงเกือบ 30 เซนได้อยู่ ก็ต้องการให้น้ำมันไหลมาเยอะๆ เปิดมาแล้วมันก็แห้งนะครับ มันมีน้ำอยู่นะครับ ก็คงจะปลูกตามเนี่ย ตรงที่น้ำไหลถึงนี่แหละ เอาตรงที่น้ำๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาจะตาย ก็คงจะเสียบตามน้ำก่อน น้ำถึงไหนก็เสียบตามถึงนั่นแหละครับ เวลาเราเปิดไอ้สปริงเกอร์ไว้มันก็จะมาตามนี้ นี่นะครับ ทางน้ำ ใช้มือนี่ละกบ ช่างแมวคิดว่าน่าจะปลูกประมาณ 2-3 ต้น เมตรหนึ่งนะ ประมาณเมตร ห่างกันประมาณเมตร โดยประมาณนะครับ เขามีรากแล้วก็จะง่ายอยู่ เราชำรากแล้ว พอถึงพรุ่งนี้เช้ารากก็น่าจะจม ภายในน้ำนะครับ ก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ เอาน้ำเป็นหลักแล้วกัน เพราะว่าเผื่อน้ำโทรศัพท์ก็ตัดอีก โอเค เมมก็จะเต็มนะครับ เดี๋ยว ยังไงช่างแมว ขอปลูกก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่แหละ เอาตามร่องน้ำไหลนี่แหละนะครับ ตามที่ว่าไว้ ตามมัน ขอลุยกัน จะถ่ายไอ้นี่มากก็เดี๋ยวมันช้านะครับ ผักบุ้งจะได้ฟื้นตัวเร็วๆ นี่ครับก็ปลูกจนหมด กระป๋องนะครับ 2 กระป๋องหมดแล้ว นี่ พอเห็นแล้วกันครับ ปลูกตามน้ำนี่นะครับ น้ำถึงโน่น ก็ได้เยอะอยู่ ก็สุดท้ายก็เอาให้ถี่ที่สุดแล้วครับ ตามน้ำที่ไหลไปได้นะครับ งั้นเขาจะตายนะครับไม่ใช่อะไร เกิดหน้าฝนฝนตกหนักก็จะได้เลื้อยไปนู่น ค่อยขยายอีกทีนะครับ ตอนนี้หน้าแล้งเอาให้รอดก่อน ก็จะใส่เปิดน้ำบาดาลลงบ่อนะครับ แล้วก็ไหลมานี่นะครับ ก็จะลงแปลงนาผักบุ้งที่ช่างแมว วางแผนไว้พอดีนะ ประมาณนี้ครับ นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะสดชื่นพอดีนะครับ เพราะเขามีรากแล้วนะลงดินก็จะ เขาก็จะติดเร็วนะครับ มีน้ำก็น่าจะสู้แดดได้อยู่ เพราะปลูกกลางคืนนะปลูกกลางวันไม่ได้นะ โอเคครับยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ร่วมทำงานยังไงก็ อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ ขอโทษขออภัย ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ ดูแต่กลางวันคราวนี้ดูกลางคืนนะครับเนี่ย แรงนะฮะ จิ้งหรีดจิ้งหรีด เมื่อกี้เห็นเขียดอยู่นะครับธรรมชาตินะฮะจะธรรมชาติ มีน้ำก็ต้องมีแมลงนะครับ กว่าหน้าฝนจะมาก็น่าจะโตพอดีนะครับ เวลาฝนตกมาเขาก็จะได้ยืดให้พอดี โอเคครับตอนนี้ก็มาดูยามเช้านะครับ เช้าขึ้นมาก็เปิด ไว้นะครับ เปิดตัว แผงโซลาร์เซลล์ไว้ไอ้ปั๊มน้ำนะโซลาร์เซลล์ไว้750 วัตต์นะครับ ก็ ย้อนรอยนิดนึงครับเผื่อคนไม่ได้ดูตอนที่แล้วนะครับ ก็มีตัวนี้ถ้าปิดเนี่ยน้ำจะขึ้นไปที่แท้งนะครับ ด้านบนตรงโน้น ระยะไม่เกิน100 เมตรนะครับ100 เมตรพอดี ถ้าเปิดวาล์วนี้ก็จะไหลลงไปที่บ่อ หรือบ่อปลานะฮะบ่อสระปลาสระนะ สระน้ำนะครับ มันก็จะเปิดไว้ตลอดเลยนะครับ เปิดไว้ตลอดเลยตอนนี้ นี่ทำงานก็โวลต์ มีโหลด ยามเช้าก็73โวลต์2โวลต์5แผงโซลาร์เซลล์ โอเคครับน้ำก็จะไหลลงบ่อจุดนี้นะครับ มาต่อฝังท่อ1 นิ้วมาตรงนี้นะฮะ เปิดบอลวาล์วมีบอลวาล์วเปิดตรงนี้ด้วย จากตรงโน้นนะครับ ป่าไผ่มา จะไปดูผักบุ้งกลางวันนะครับเป็นยังไงบ้าง ปลูกไว้เมื่อคืนนะครับ ที่ขุดเมื่อคืนนะครับ น้ำไหลนี่นะฮะนี่ เสมอเริ่มทำงานน้ำก็เริ่มไหลนะครับ ผักบุ้งที่ปลูกเมื่อคืนก็จะโอเคนะครับเนี่ย เริ่มชู เพราะเขามีรากแล้วครับพร้อมจะลงดินอยู่แล้วนะครับ ชูยอด มีน้ำแช่ตลอดก็ปลอดภัยนะถ้ามีแดด ให้ดูกลางวัน ผักบุ้งก็รอดแน่นอน ถ้าไม่มีน้ำนี่อาจจะ แห้งตายนะครับ ไปเมื่อคืนนะครับ ไปตามที่น้ำไหลไปนี่แหละนะครับน้ำเขาจะไหลนี่ ตามสเต็ปน้ำไหลนะครับ ปุ๊บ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  มาปลูกตามไอ้ที่น้ำไหลเมื่อคืน ก็จะมีน้ำตลอดจะไม่แห้งนะฮะก็จะไม่ตายผักบุ้ง เผื่อถึงหน้าฝนก็จะยาวพอดี ก็จะ ฝนตกหนักน้ำมันจะขึ้นประมาณ50 เซนหรือ1 เมตร เขาก็สามารถยืดตัว น่าจะอยู่รอดได้นะครับ โอเค ให้ดู ครับอีกหน่อยถ้าเยอะๆก็ค่อยขยาย โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงเผื่อใครสนใจเรื่อง ทำเกษตรนะครับ มาฝากใช่ไหมก็ลุยสวนอยู่นะยังไม่กลับกทมช่วงนี้ เพราะว่าทำที่ หนองคายเสร็จก็จะไปที่ศรีสะเกษอีกนะครับ โอเคฝากกดติดตามด้วยนะครับ